ไออันเว็บร้อยดิสเบรกมีสีฟ้าบ่ อ่า อ่าเวลาดิสเบรก เออโอเค เอกสารในการซื้อรถอยู่ในสปปลาวเนาะทุกคนก็คือแบบจะมีอยู่อ่าสองเนาะก็คือมีใบยั่งยืนที่อยู่แล้วก็ปึ้มสำมะโนครัวเนาะถ้าในกรณีบ่มีปึ้มสำมะโนครัวก็เอาบัตรประจำตัวได้เนาะ
เออ
เรื่องป้ายแล้วเนาะนะ
ไล่มาเพราะว่ารับประกันให้จะไล่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์สินำไปเดี๋ยวดอยก็เสียลูกค้าน่ะหรอก
อ่า
เออ
เดี๋ยวเราตัวอยู่ตัวอยู่โรซะ
เออย่อมา
กราบทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสู่สุคนเรามาพบกับเราแล้ว Samart Channel เนาะมื้อนี้เราก็เป็นอีกมื้อหนึงเนาะที่เราจะไปออกรถให้ครอบครัวเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบเราจะไปซื้อรถเวฟร้อยนั่นเองนะก็คือว่าเป็นรถยอดนิยมอยู่ในสปปลาวก็ถือว่าเป็นยอดอันดับหนึ่งเนาะถือว่าเป็นรถที่ยอดนิยมการนำใช้ที่หลายที่สุดอยู่ในสปปลาวเนาะแล้วเราก็จะไปเบิ่งว่าในยุคปัจจุบันเนาะก็ถือว่าอ่ารถนั้นจะมีราคาหลายน้อยส่ำใดเนาะเป็นเงินกีบเท่าใดแล้วก็เป็นเงินบาทเนี่ยสิตกอยู่เท่าใดนั่นเองนะแล้วก็เอกสารเนี่ยต้องมีหยังแด่ในการที่จะไปซื้อรถจักรอยู่ในสปปลาวเรานั่นเองนะทุกคนเนาะก็คือบ่มากก็บ่เคยไปซื้อจักเทื่อเนาะก็ถือว่าครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งทำอิฐหรือว่าเป็นครั้งแรกนั่นเองเนาะที่จะพาทุกคนไปเบิ่งแล้วก็ไปเห็นแล้วไปรู้นำกันเนาะว่าเพิ่นต้องใช้เอกสารหยังแด่ในการประกอบที่จะซื้อรถนั่นเองเนาะอ่าเป็นไปเป็นมาแนวใดแม่นเราจะได้ไปเบิ่งอยู่ทางด้านหน้าถ้าในกรณีบ่มาดไปฮอดร้านที่เพิ่นขายรถจักรนั่นเองนะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้แม่นบ่มาดกำลังที่จะเดินทางไปหาร้านขายรถจักรนั่นเองส่วนจุดที่บ่มาดอยู่นี้ก็จะเป็นอยู่ที่บ้านดอนหนูนเนาะเมืองไชยธานีนครหลวงจันทน์ก็ถือว่าจากภาพบรรยากาศที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นแปลกในมื้อนี้เนาะมีคนใช้รถใช้ถนนอิหยังหลายพอสมควรเนาะก็ถือว่าน่าจะมีน้ำมันแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ลาวก็เพราะว่า สองสาม มื้อหลังนี้ก็ถือว่าอยู่ตามเขตอ่าด่านเนาะด่านเนาะเอ่อจะมีรถขนส่งน้ำมันอิหยังหลายเนาะที่ข้ามมาแต่ไทยนะเออก็ถือว่าน่าจะมาฮอดลาวแล้วแหละเนาะคือว่าลาวอาจจะบ่ขาดแคลนน้ำมันแล้วในช่วงนี้นั่นเองนะช่วงหลังๆ สองสาม มื้อ สี่ห้า มื้อนี้เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่ายังมีขาดๆน้ำมันหาเติมน้ำมันยากอยู่แต่ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าบ่สู้ยากหลายปานใดแล้วเนาะก็ถือว่าฟื้นกลับคืนมีน้ำมันแล้วนะทุกคนเนาะอา ໃນປັດຈຸບັນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ຕະຫຼາດດອນໜູນເນາະທຸກຄົນ ຢູ່ກົງກັນຂ້າມທາງດ້ານຊ້າຍມືເນາະ ກໍຈະເປັນຕະຫຼາດຂາຍຂອງກິນດອນໜູນນັ້ນເອງນະ ເອີ ກໍຖືວ່າເຮົາຈະໄປຊື້ລົດເນາະ ບໍ່ໄກຈາກນີ້ເນາະ ຂີ່ລົດອີກບຶດໜຶ່ງກໍຖືວ່າຮອດເນາະ ແຕ່ເຮົາຕິດຢູ່ແຖວນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄົນໃຊ້ລົດໃຊ້ຖະໜົນຫຼາຍເນາະ ຢູ່ເບື້ອງຂວາມືນີ້ເນາະທຸກຄົນ ສັງເກດເບິ່ງເນາະ ກໍຈະມີປ້ຳນ້ຳມັນເນາະ ທີ່ເພິ່ນເປີດ ແລ້ວກໍສາມາດໃສ່ນ້ຳມັນໄດ້ແລ້ວເນາະທຸกคนเนาะ ເອີ ກໍຖືວ່າຊ່ວງນີ້ກໍຖືວ່າໜ້າຈະມີນ້ຳມັນເນາະ ຫຼາຍເຫັນຫຼາຍໆຄົນກໍອອກมาใช้รถใช้ถนนเนาะ สองสามมื้อหลังนี่ก็ถือว่าบ่บ่เห็นปานใดหั้นนะทุกคนเนาะ อาจจะแบบว่าบ่มีน้ำมันออกมาอิหยังหั้นนะ เออ ก็หาซื้อน้ำมันยากแด่ บางคนก็บ่จำเป็นอีหลีก็บ่ออกเฮาออกเรือนเนาะ เพราะว่าบ่มีน้ำมันนั่นเองนะ เออ แต่เดี๋ยวนี้แม่นมีน้ำมันแล้วก็ถือว่ารถก็อาจจะติดไปแด่น้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ แต่เราจะไปบ่ไกลจากนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่มันจะมามาค้างอยู่ที่อ่าที่นี่เนาะ ที่บ่มาถ่ายมื้อนี้ถือว่ารถหลายอีหลีเนาะ น่าจะมาค้างอยู่แถวนี้ก็อาจจะโดนแด่น้อยหนึ่งเนาะ แต่ก็อดใจรอไปเบิ่งภาพบรรยากาศนี้ไปพร้อมกันเนาะทุกคนเนาะ อ่า จนกว่าฮอดร้านขายรถจักรพู้นแหละ แล้วก็เราสิไปเบิ่งว่าเพิ่นขายแนวใด แล้วก็การซื้อขายมีเอกสารหยังแด่เนาะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางหรือว่าความรู้ให้แก่อ่าคนที่จะมาซื้อรถใหม่ๆอิหยังหั้นนะ ต้องเกียมหยังแด่เนาะ เออ โอเค เดี๋ยวเราเบิ่งตามนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ก็จะติดไฟแดงแหน่น้อยหนึ่ง รอท่าในนี้น้อยหนึ่งเนาะ เออ ก็อดใจรอไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่เป็นไฟแดงนั่นเองนะทุกคน ถ้าไปซื่อเลยก็จะไปอ่ามีไฟแดงอีกทางพุ่นเนาะจะไปคิวรถสายใต้นะทุกคนเนาะ แต่เราจะบ่ได้ไปฮอดพุ่นเนาะ เราจะเลี้ยวเบื้องขวามือเนาะ เลี้ยวเบื้องขวามือก็จะไป ถ้าไปสุดพุ่นเลยก็จะไปออกห้องอ่าซีเกมเนาะ หอพักซีเกมนั่นเองนะ แต่เราจะบ่ได้ไปฮอดหั้นเนาะ คือว่าขี่รถอีกน้อยหนึ่งเนาะ อีกน้อยหนึ่งแป๊บเดียวเนาะ ก็ถือว่าเราจะฮอดร้านนั่นเองนะ เราเลี้ยวมาทางนี้ก็ถือว่าทางที่สองสามมื้อหลังนี้บ่าวมาดก็ได้มาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกันเนาะ ที่อ่าคลิปหลังๆที่บ่าวมาดไปแตกเงินบาทนั่นเองนะอ่าอยู่ในขอบเขตนี้ แต่มื้อนี้เราก็บ่ได้ไปแตกเงินบาทเนาะทุกคนเนาะ แต่เราจะไปซื้อรถจักรออกรถจักรใหม่นั่นเองนะอ่าไปเบิ่งภาพบรรยากาศนี้ไปพร้อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นทางแยกเนาะ ทางแยกที่จะเข้าไปแล้วก็ถ้าไปสุดพุ่นเลยก็สามารถออกดงโดกหรือว่าออกอ่ามอซอก็ได้เนาะอ่าตัวนี้ ไออันเว็บร้อยดิสเบรกมีสีฟ้าบ่ อ่า อ่าเวลาดิสเบรก เออโอเค อัน เฮาสิไปกดเงินแล้วเฮาสิมาซื้อเลยนะแปลว่าเอ๊ะเฮ็ดเอกสารเฮาได้บ่ หรือว่าประกอบเอกสารไว้แล้วเฮามาฮอดแล้วเซ็นไปเลยได้บ่
นี่อัน บัว
มี
มาคนไหนก่อน เดี๋ยว
หรือว่าเราต้องไปกดเงินมาก่อนวะหรือว่าจั่งใดวะ เดี๋ยวไปเอาเงินก่อน เอาเงินแล้วค่อยมาละเช็ค โอเคโอเค แต่ทันได้ประกอบอันนี้นะ
แม่นทุกอย่างยังบ่ได้ประกอบเลยทุกคันเลย
เออ
มาใหม่ว่ะรถมาใหม่ว่ะรถล่าสุดว่ะนี่
ล่าสุดสองพันสองตัวนี้นะ
ล่าสุดเลยเพราะว่ารถของกระเข้าได้สิบปลายนี่
เออ เออ คักแล้ว เขาบ่มีแถมดิก้างปลาเขาบ่แถมให้วะ
โอ้มี กลางป่าก็มี เดี๋ยวเพิ่นใส่ให้
เออ
แล้วก็มีหมวกหมวกกันน็อกเนาะแล้วก็ของแถมอีหยังนั่นแหละ
แถมเลย
เออ
อืม
มีครบหมดเลย
คักแล้ว บังคับประกันจักปี
รับประกันปีหกเดือนแม่นบ่เออปีหกเดือน
ถามเบิ่งอันพวก ตอนเฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังอะไรมันยากบ่
ก็จะฟังเหรอ
บ่ได้ยากเรื่องไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันจะ
เออสีฟ้าเลยแหละ
เรื่องปลายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
ฟ้าดำ
แม่นคันบ่ได้ไปแล้วมาท่วงรถแต่ว่ามันจะต้องโดดหน่อยนึงเนาะ
เออ เออ
เอกสารยังบ่มาเทื่อ
บ่กลายหกเดือนดอก
แม่นบ่ไกลหกเดือนจักเทื่อสูงสุด
เออ
บ่ได้แล้วค่อยมาทวงเอาว่าซั่นฮ้านเพิ่นอยู่นี่นี่
สองไอ้ข่าวนี่แหละ
เออ มาทวงนำผู้นี้เด้อ
บ่ได้เลย
<laughs> ได้ได้ได้ที่มีสิแก้ไขให้นะ
เออโอเค ไปเดี๋ยวเฮ็ดเอกสารเลยเนาะ
โอเค
อืม เออ อยู่ใส่หานแถวนั้นอยู่ตรงโลกปะ
อยู่อันเด้ทางเลี้ยวเขาสิไปดงโด่งเลยนะ อยู่ห้านตุกตาเลย
เออ
ข้างห้านตุกตา
เออ เออ เออเอาเห็นเอกสารเพิ่นได้แค่นั้นแหละ
อ่าโอเค
อืมป้าดำแหละ
โอเค บางเทื่อก็สิซื้อปลาไอ้นี่ก่อน
เอาเดี๋ยวไปนำแล้วแหละ
โอเคให้เอกสารก่อน
เออเออเอาแค่นี้แหละ
โอเค
มื้อแลงจะค่อยมาเอาเอกสารบ่มีแต่โอนเงินก่อนบ่
แม่นแหละจะ ทันก็มาทันเฮ็ดได้ไวก็เอาเลย เดี๋ยวปะไว้ก่อนก็ได้รถเซ็กอีหยังมันก็สิดนเด้
อ๋อ โอเคได้ได้
แต่ต้องเซ็กให้ละเอียดให้เราเลยเด้อ
เจ้า ละเอียดให้มันลองขี่คันแน่ก่อน
อืม ฮ้านปิดจักโมงก็
ปิดหกโมง
หกโมงเหรอ
เจ้า เอาคันสีฟ้าลงเด้อ คือ
สามารถ
สามารถ
เห็นเท้าเด้อ
แก้วปัญญาบ่ อ่าเรื่องป้ายสิมายิงอยู่พี่เลยว่าสิไปยิงอยู่โยธา
เอ่อตัวไหนสะดวกก็ล่ะ
คัน คันอ่าสะดวกแค่ก็ยิงอยู่พี่แต่ว่าต้องลูกค้าต้องได้เสียเพิ่มอีกสองแสนคือฉะนั้นบ่กล้าเอารถเข้าไปโยธาเลย มีแต่มื้อใดป้ายได้ทางร้านจะโทรหามายิงนี่ คันบ่ฉะนั้นลูกค้าต้องได้เข้าไปโยธาเอารถเข้าประกวดโยธา เปิดเทคนิคท่าทาง คันเสียสองแสนแล้วบ่ได้ไปพู้นเลยได้ทุกอย่างมันจะครบหมดเลย แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเนาะ ส่วนหลายหลายคนเขาเจ้าก็มาเอาอยู่พี่หั้นแหละ มันบ่ได้เสียเวลาอีกได้ทุกอย่างเลยมันยิงอยู่พี่มาวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้
อืม เอาอยู่พี่เลยจ้ะ นี่เนาะอัตราเรทเงินก็คือแบบ ราคารถ ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนห้าสิบพันเนาะ คือเงินไทยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดพันเนาะหรือว่าสี่หมื่นเจ็ดพัน สี่สิบสี่จุดสี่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 เนาะทุกคน สี่หมื่นเจ็ดนั่นเองนะอ่า ว่ามีหลายคันอีหลีตัวแม่นี่เท่าไหร่
แม่นี่ชาวล้าน
สาวล้านเลย
แม่ชาวล้าน
ไอ้ลมมองไรอ่ะ
อะไรมงเลยไล่นะ
อ่า เดี๋ยวฟ้าใช้ให้เลย ใช้
เออ
เรื่องป้ายเนาะนะ
ไล่มาเพราะว่ารับประกันให้แต่ไล่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วัน
อืมแล้วเปอร์เซ็นต์
จ้า เออ
อีจอเราอยู่ว่าเจ อาเจ อยู่ตายใช้ไฟโอ้ตัวมัวเจเคียเลย
เออเจนี่
ตีตัว
เดี๋ยวน้อยเจนี่จึงว่าปัญหาสเขาก็เรียว
อยู่ดาวดาวอ่ะดาวดาวรอเจจอโถดาวตาเลยเจ
อืม
อาเจตัวมัวเลยนะอ่ะเจนเตอร์เขาเหลืออ่ะ
อืม อืม
เออแต่เขาเหลือจะไม่รอเจมูเจอเจโอ้ยัวตาเชีย
อ๋อแต่เป็นนั่นเนี่ยนี่จิมัวแต่เหมือนเขาก็เรียว cho khỏi tiền như giờ tiền lấy tàu lấy những mua cho xếp to qua tàu như có nó thi rồi
อ่า
tiền như chỉ mua tới mình choเขาก็
อ่า เดี๋ยวเราส่งเข้ามาเนาะมั่วเลย
อืม Thế bây giờ nằm bay cho lúc khác ta lý chỉ có chỉ nằm bay chỉ qua rồi có sửa lúc khác này rồi.
อ่าย่อ
Ờ
เดี๋ยวเราตัวอยู่ตัวอยู่肉噻
ờ do mà
有个用到这绿肉这来，我叫木nó tôiอยู่เลยแนะนำตัว
ờ nhờ cơ
อ่า
là bên nó chơi sẵn đâu chơi bên nhỏ nhận chạy đi nó chơi cho khả bắt chăm lại xe tua sao.
อ่าย่อมา เอกสารในการซื้อรถอยู่ในสปป.ลาวเนาะทุกคนก็คือแบบจะมีอยู่อ่าสองเนาะก็คือมีใบยั่งยืนที่อยู่แล้วก็ปึ้มสำมะโนครัวเนาะถ้าในกรณีบ่มีปึ้มสำมะโนครัวก็เอาบัตร ประจำตัวได้เนาะแต่ต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะบัตรประจำตัวกับ อ่าปึ้มสำมะโนครัวนั่นเองนะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคู่กับอ่าใบยั่งยืนที่อยู่เนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีที่เราจ่ายเต็มเลยเออจ่ายเต็มแบบจ่ายสดเลยเนาะเออตัวนี้ ถือว่ามีเอกสารเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็มาแล้วก็เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดใบ
ใบซื้อขายของรถ
ซื้อขาย ซื้อขายแบบนี้ แล้วก็เราสิเอารถออกไปมื้อนี้เลยแล้วก็เรื่องปอกเรื่องป้ายแม่นเพิ่นจะได้ไปแล่นให้เราแล้วก็ได้มายิงอยู่นี่เลยเนาะก็มีสองกรณีเนาะที่จะไปยิงอยู่โยธาก็ได้แต่มายิงอยู่นี่ก็ได้เนาะแต่เราจะเลือกมายิงอยู่นี่เพราะว่าจะเป็นการแบบเราบ่ต้องขี่รถไปไกลอย่างนั้นนะจะให้เพิ่นแล่นให้เลย
เสียเวลา
แบบนี้เนาะ เออ เดี๋ยวเราชำระเงินแล้วแล้วเราก็สิเอารถกลับเลยมื้อนี้เนาะ โอน
อืม ไหล ก่อนไหลเหรอ
อืมโอน
โอเคเข้าเลยเด้อ
เข้าแล้วบ่
โดย ใส่
เรียบร้อย ติ้ง ไปไป นี่เลย เช็คละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปไปก่อนแล้วแต่ตัวตัวนี้เนาะ